สวัสดีครับสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกนะครับผมขอแนะนำร้าน CookieLand Shop นั่นเองครับร้านเติมสะดวกรวดเร็วปลอดภัยจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายนะครับเติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ เจอกันเหมือนเดิมครับ วันนี้ผมก็จะจัด tier list ในตำแหน่งปีกซ้ายนะครับ สามารถเล่น แอล เอ็ม ก็ได้ ซี เอ็ม ฝั่งซ้ายก็ได้ครับ ก็จะเป็น แอล ดับเบิลยู ที่อัพสายฟ้านะณตอนนี้นะครับในตลาดนะครับ ก็จะมีตัวใหม่เข้ามาแล้ว ก็จะเป็นสัปดาห์ที่ ห้า ของกลิ่นและน้องๆครับ ก็จะเป็นนิโกวิลเลียมนะนิโกวิลเลียมเนี่ย ถ้าใครเคยเล่นตัว Ultimate ก็จะรู้ว่าโคตรสารพัดประโยชน์นะครับ เล่นปีกซ้ายก็ได้ ปีกขวาก็ได้ แต่ถ้าเป็นตัวใหญ่เนี่ยตำแหน่งรองมันยืนได้แค่ แอล เอ็ม นะครับ ส่วนตำแหน่งถ้าเป็นตัว ร้อยห้า เนี่ยยืนได้หมดเลย แอล เอ็ม อาร์ เอ็ม แอล ดับเบิลยู แล้วก็ อาร์ ดับเบิลยู คือสบายครับตัวนี้นะครับ ใครเคยเล่นตัวนี้ ตัวนี้ก็แน่นอนมุดลุงวิ่งเป็นม้า สอง เท้าขู่วิ่งพังนะตัวนี้ก็ S บวกนะครับ ส่วนตัวรองเนี่ยผมก็ยังให้ S นะ แล้วก็ตัวต่อไปก็จะเป็นเอ็มบัปเป้เอ็มบัปเป้นะถ้าใครเล่น skill move ห้าดาวไม่เป็นนะผมว่าเล่นยาก แต่ถ้าเกิดเราแทงบอลให้มันวิ่งอะไรเงี้ยผมว่ามันวิ่งไหวนะ ตัวนี้ผมก็ยังให้เพียงแค่ A บวกนะครับบัปเป้ปีกซ้ายตอนนี้ต้องเป็น เอส ที ตัวบูทลุกละตัวอ่า ที โอ ที เอส นะครับต้องเป็นตัวนั้นคือโคตรไวเลยนะครับ แล้วก็อันนี้มันมา สอง ตัวนี้ไว้ก่อนนะครับ แล้วก็จะเป็นพูลิสิตสำหรับคนงบน้อยผมก็ยังให้เป็น A บวกนะตัวนี้นะครับแค่บางเฉยๆนะครับ แล้วก็ตัวต่อไปก็จะเป็นซอนฮึงมินนะครับตัวนี้โอเคเลยสำหรับคนงบน้อยนะครับ ส่วนตัวนี้เป็นพลังอนาคตคือเล่นโคตรดีนะครับวิ่งวิ่งวิ่งไวประมาณกลางๆ ไม่ถึงกับไวมาก แต่ก็มีความไวอยู่ถนัดสองเท้ายิงคมรูปร่างดีมากๆครับตัวนี้ผมก็ยังให้เป็น S นะเดี๋ยวค่อยจัดเป็นอ่าสิบตัวแล้วกัน S บวกนะครับ ส่วนตัวนี้ผมให้เป็น A บวกนะครับ แล้วก็จะเป็นสตอยคอฟนะ จริงๆมันเหมาะกับ จี อาร์ ดับเบิลยู เพราะว่าถนัดเท้าซ้ายนะครับ แต่ถ้าใครแบบว่าชอบเปิดบอลก็สามารถเล่นได้อยู่นะครับ ก็โดยรวมแล้วประมาณ A บวก เพราะว่ามันถนัดเท้าซ้ายเท้าขวาเป็น สี่ นะครับ แล้วก็จะเป็นวิลเลียน วิลเลียนได้แค่ผิวเฉยๆพลังงานน้อยตัวนี้ให้เป็น A บวกนะครับ แล้วก็จะเป็นชิโนล่าตัวนี้ค่อนข้างที่จะดีอยู่เลยนะครับ ถ้าเกิดดูตัวใหญ่เป็น เอส ที นะตัวนี้คือผิวแล้วก็แข็งแล้วก็ยิงคม ตัวนี้ก็ยังเฟี้ยวอยู่ตัวนี้ให้ S นะครับ แล้วก็จะเป็นโฟฟาน่าตัวนี้มันได้แค่ไวเฉยไวไวคล่องเฉยตัวนี้ A บวกนะครับ แล้วก็จะเป็นเยดินเนี่ยตัดไปเลยครับหมดอ่าเขาเรียกว่าหมด meta ไปแล้วเพราะว่าตัวค่อนข้างที่จะสูงใหญ่นะครับ แล้วก็จะเป็นฟูเต้ฟูเต้เนี่ยมันต้องเหมาะกับยืน อาร์ ดับเบิลยู เพราะว่าได้แต่เท้าซ้ายเท้าขวาเป็น สามนะ โดยรวมผมก็ให้แค่ A นะ แล้วก็จะเป็นเหยินนะเหยินนะจริงๆมันก็ค่อนข้างที่จะผิวอย่างเดียวไม่ได้ไวเวอร์แล้วต้องต้องอ่าถ้าใครเล่น skill Elastico ไม่เป็นอ่ะผมว่ามันไม่ค่อยไวก็เล่นยากนิดหนึ่งตัวเนี่ยโดยรวมแล้วผมว่าให้พอๆกับเป้อะครับคือมันเล่นยากอ่ะบางคนเล่น Elastico ไม่เป็นอะอะไรอย่างเงี้ยบางคนเล่นแต่สับขาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เปลี่ยนเลนตอกไข่อะไรเงี้ย Elastico ต้องฝึกนะพวกพวกเป้พวกเหยินเนี่ยพวกเนี้ยมันจะ bug bug speed ขึ้นมาถ้าเรากด skill Elastico นะครับแล้วก็แซวินโยตัวนี้ได้แต่ซ้ายเหมือนฟูเต้เลยครับแล้วก็จะเป็นเลเยอร์ตัวนี้ยังเฟี้ยวอยู่เป็น บูทลุงด้วยนะครับตัวใหญ่วิ่งไวตัวจริงตัวสำรองได้หมดนะครับแต่แค่ถนัดเท้าขวาอย่างเดียวอย่างเอ้ยขนาดเท้าขวาเฉยๆนะครับตัวนี้ผมก็ยังให้แค่ A บวกนะแล้วก็ดอซอรี่ตัวนี้ดีกด skill ง่ายวิ่งไวถนัดสองเท้าแต่แบบการจ่ายบอลแล้วก็ความคมอาจจะไม่เวอร์แต่โดยรวมแล้วยังอยู่ในเกณฑ์ meta ผมว่าให้ประมาณ S เนี่ยตัวนี้ตัวนี้คือเฟี้ยวเลยบังดอซอรี่นะครับแล้วก็จะเป็นจอห์นบานที่เหมือนพวกฟูเตสอ่าเซวินโยครับเดี๋ยวช่วงนี้มันมันถนัดเท้าซ้ายอย่างเดียวเท้าขวาก็ไม่ไม่ดีครับเท้าขวาคือถนัดสี่เท้าซ้ายสี่ก็เหมาะกับพวก อาร์ ดับเบิลยู ตาม meta นะครับยังไม่ถึงกับ meta เปิดหมกนะตัวนี้ก็ประมาณแค่ A บวกเพราะว่ามีเลี้ยงเร็วนะครับแล้วก็อ่าแรงตัวนี้ A นะครับไปเล่นสิทธิ์ตัวนี้เล่นยากละจริงๆเล่นยากแล้วแต่ได้เรื่องของสองเท้าแล้วก็พลังงานน้อยด้วยตัวนี้ A นะครับแล้วก็จะเป็นหลุยดีอาร์ตัวนี้วิ่งไวเล่นง่ายกด skill วิ่งปับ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 คือไวเลยนะครับแล้วก็ค่อนข้างที่จะพลังบักด้วยครับเรื่องของการยิงการจบสกอร์พลังแฝงก็ดีนะครับตัวนี้ก็อยู่ในเกณฑ์ S นะครับแล้วก็จะเป็นวินนี่ Ultimate นะครับวินนี่ ที เอส วินนี่ Ultimate แล้วก็วินนี่ ที วาย ที วาย ก็ไวลงมาหน่อยตัวนี้ก็ไวกลางๆตัวนี้คือวิ่งเป็นม้าตัวนี้คือวิ่งก็คือตำรวจพร้อมจับอะครับถ้าเกิดเป็นวินนี่ตัวนี้นะครับตัวนี้ก็บูทลุงก็รู้ๆกันอยู่ตัวนี้วิ่งไวความคล่องตัวสูงเล่นง่ายนะครับคือวิ่งพังไม่หมดนะครับแล้วก็ skill move ก็ห้าดาวด้วยตัวนี้ก็ S บวกนะครับแล้วก็ ที เอส ตัวนี้ S นะครับส่วนตัวนี้ R A บวกนะแล้วก็จะเป็นเดมซี่เดมซี่ก็จะอ่าอยู่ในโซนเดียวกับพวกเลอาเป้ครับกด skill วิ่งไม่ไวต้องแทงบอลให้วิ่งนะครับแต่ work rate ดีนะครับ work rate เป็นแบบสูงต่ำนะครับตัวนี้ก็ประมาณอ่า A บวกสำหรับคิงเดมซี่นะครับแล้วก็จะเป็นลาฟินยาก็จะมีสองร่างนะครับก็จะมีร่างเนี่ยบูทลุงนะครับตัวนี้คือวิ่งเป็นม้าก็ใครที่จะเล่นปีกซ้ายแล้วหักปั่นผมว่าค่อนข้างยากๆต้องเล่นแล้วก็วิ่งยิงเต็มข้อเท่านั้นเพราะว่าถนัดเท้าซ้ายเท้าขวาคือสี่นะครับไม่ใช่แบบขวาห้าซ้ายห้านะก็ลาฟินยาผมให้เป็น S นะครับตัวนี้นะครับตัวนี้เฟี้ยวอยู่นะครับก็เรื่องเล่นได้อยู่ตัวนี้ผมก็ยังให้เป็น A บวก A บวกนะครับส่วนตัวต่อไปก็จะเป็น Ribery ร้อยห้าแล้วก็ Ribery ที เอส ข้อเสียของ Ribery เลยคืออ่าพลังงานน้อยแล้วก็บางนะครับส่วนข้อดีเลยคือถนัดสองเท้าเล่นได้หมดเลยปีกเท้าซ้ายเท้าขวายิงไกลเปิดบอลคือได้หมดเลย Ribery ตัวนี้ผมให้เป็น S นะครับแล้วก็ตัวนี้ A บวก ตัวต่อไปก็จะเป็นตัววิ่งเป็นม้าอย่างโจโคตัวนี้ดีเลยสำหรับใครที่แบบมีงบน้อยตัวนี้คือกด skill วิ่งพังหมดนะครับตัวนี้ข้อเสียเลยคือเท้าซ้ายไม่คมเปิดบอลไม่ดีแล้วก็การจบสกอร์อาจจะไม่ได้แบบดีมากนะครับเพราะว่าเป็นตัวค่อนข้างยากตั้งแต่เมษาแล้วล่ะครับตัวนี้ก็ผมก็ยังให้ เอ็น เอส นะเพราะว่าตัวนี้แม่งดีจริงๆครับดีจริงๆครับใครที่แบบงบน้อยผมว่าไปจัดเลยนะครับส่วนตัวต่อไปก็จะเป็นฮาซานะครับฮาซาใครงบน้อยผมว่าวิ่งเป็นม้าตัวนี้โคตรดีแล้วก็ตัวนี้ดีมากๆครับฮาราฮาซาร้อยแปดก็เทียบกับพวกวินี่กับนิโกวิลเลียมได้เลยนะครับแต่โดยรวมแล้วแบบผมค่อยจัดให้มันเป็น S บวกแล้วกันตัวนี้ผมให้เป็น S นะวิ่งพังหมดนะครับร้อยห้านี่ A บวกนะครับแล้วก็จะเป็น เอโต้เนี่ยเอโต้เล่นง่ายเหมือนหลุยดีอาร์เลยครับวิ่งพังหมดต้องเป็นเอโต้ตัวใหญ่นะผมว่าเอโต้ตัวนี้มัน drop ๆลงมาแล้วก็ตัวนี้แต่ก็ยังวิ่งเป็นม้าอยู่นะครับก็ A บวกแล้วก็จะเป็นหลุยดีอาร์เนี่ยตัวเล็กก็ A บวกเหมือนกันนะเนี่ยลืมดูเลยครับหลุยดีอาร์ตัวนี้ก็วิ่งเป็นม้าเหมือนกันแต่เชียร์เป็นตัวนี้ดีกว่าได้เรื่องจบสกอร์และส่งบอลนะครับแล้วก็จะเป็นเน็ตเวทนะเน็ตเวทมันจะไม่ได้ไวเวอร์แต่ถ้าเกิดแทงบอลมันทำช่องค่อนข้างจะดี เอ ไอ ดีนะครับแล้วก็ถนัดสองเท้าแล้วก็พลังงานเยอะวิ่งในทั้งเกม แล้วก็ใครที่มี แอล เอ็ม อยากอยากเอาไปเล่น แอล ดับเบิลยู ผมว่าสบายแต่อาจจะไม่ได้วิ่งพังขนาดนั้น ต้องอาศัยเรื่องอ่า skill รูลิตแล้วก็แทงบอลให้วิ่งแต่โดยรวมแล้วผมก็ยังให้เป็น S บวกนะสำหรับตัวนี้เพราะว่าสารพัดประโยชน์ครับตัวนี้ก็ ร้อยเจ็ด ตัวนี้ผมให้ S เพราะว่า เอ ไอ ดีมากๆเวทนะครับ ส่วนฟอรันก็จะอยู่ในเกณฑ์แบบว่าอ่าวิ่งเหมือนเป้ครับเหลือนเหยินเหมือนโรนัลโญ่ก็คือพอวิ่งว่ายวิ่งได้นิดๆหน่อยๆครับตัวนี้ก็ A บวกแล้วก็จะเล่นริบาโดริบาโดต้องเหมาะกับยืน อาร์ ดับเบิลยู มากกว่า แล้วก็ ซี เอ็ม สำหรับโหมดเมเนเนี่ยโอเคอยู่ ร้อยเก้า นะครับ ก็เชียร์เป็นทางยืน อาร์ ดับเบิลยู ดีกว่านะตัวนี้ผมให้แค่ A ตัวนี้ตัวนี้ A บวกพอๆกันใกล้ๆกัน แล้วก็จะเป็นไอ้ไม่ใช่เดี๋ยวอันนี้แชร์วินโยเนี่ยแล้วอีกตัวหนึ่งที่ผมเรียกใครวะอีกตัวหนึ่งนี่อ่ะตัวนี้ตัวนี้ก็เหมือนกันว่าชื่อคล้ายๆกันเลยว่ะอันนี้ตัวนี้ก็เท้าเท้าซ้ายไม่ค่อยดีครับได้แต่ขวาเฉยๆตัวนี้ผมเชียร์แค่ A บวกสำหรับแชร์วินโยนะแล้วก็จะองลีองลีหมดยุคละได้แค่คมไม่เฉยนอกนั้นไม่มีอะไรเลยครับหมดยุคแล้วครับจริงๆไม่น่าใช้มากๆครับเหมาะกับเมเน่มากกว่าจริงผมตัดให้เลยครับตัวนี้ผมให้ โอ วี อาร์ มาแล้วกัน แล้วก็ลาฟินยาเนี่ยครับก็พอๆกับตัว ที เอส เลยครับใกล้ๆกันครับถ้าเลือกถ้าเลือกลาฟินยาระหว่าง อ่าตัว ที เอส กับอ่า ยู ซี แอล ผมว่า ยู ซี แอล ค่าพลังสวยกว่านะเชียร์เป็นทาง ยู ซี แอล นะครับแล้วก็จะเป็นซาฮานะครับตัวนี้วิ่งโคตรไวเลยแต่เท้าซ้ายไม่ได้นะครับก็หักขวาปั่นหักขวายิงอย่างเดียวแต่วิ่งไวพลิ้วมากตัวนี้ผมเชียร์ไปทาง A บวกนะครับ แล้วก็ตัวต่อไปก็จะเป็นจอร์จเบสวิ่งไวมากๆครับแล้วก็ใครยืน อาร์ ดับเบิลยู ผมว่าดีสุดละ แอล ดับเบิลยู ซี เอ็ม เนี่ยโอเคเลยวิ่งไวข้อเสียเลยคือบางโดนชนนิดเดียวก็มีเป๋แล้วแต่ข้อดีเลยคือวิ่งไวแล้วก็ยิงเท้าขวาค่อนข้างจะเฉียบคมตัวนี้ผมก็ยังเชียร์เป็นทาง S นะครับสำหรับจอร์จเบสนะครับแล้วก็ตัวต่อไปก็จะเป็นบาโคล่าพาตัวนี้วิ่งพังหมดนะครับตัวนี้วิ่งเป็นม้าครับแต่ข้อเสียเลยเหมือนเบสอ่ะคืออ่าพลังงานน้อยแล้วก็ตัวไม่ได้หนามากตัวนี้ก็ S นะครับแล้วก็จะเป็นคาวิชาครับใครเล่น skill ห้าดาวไม่เป็นอ่ะผมว่าเล่นยากก็ยังเชียร์เป็นทาง S อยู่เพราะว่ามันถนัดสองเท้าแล้วก็เล่นง่ายมากๆครับยิงคมด้วยนะครับแล้วก็จะเป็นมาเน่นะครับตัวนี้วิ่งพังวิ่งอ่าเล่นง่ายนะครับแล้วก็บังคับง่ายวิ่งไวอารมณ์เหมือนวินี่เลยนะครับข้อเสียเลยคือพลังงานน้อยนะครับตัวนี้ผมก็ยังให้เป็น S นะครับแล้วก็จะเป็นบาโคล่าอีกตัวหนึ่งตัวนี้ผมว่าพอๆกับตัวนี้เลยนะแต่ตัวนี้เฟี้ยวกว่าตัวนี้เฟี้ยวกว่าวิ่งไวเล่นในเฟ้นหาเนี่ยใครที่ยังไม่ได้เติมพาร์ทลองไปเล่นในเฟ้นหาตัวนี้วิ่งโคตรไวเลยโดยรวมแล้วผมก็ให้ เอ็น เอส เหมือนเดิมสำหรับบาโคล่าแล้วก็นิโควิลเลียมตัวนี้มันซ้ำละ แล้วก็มาถึงการจัดอันดับสิบตัวนิโควิลเลียมวินิเน็ตเวทตัวเนี้ย สำหรับ แอล ดับเบิลยู ผมก็ยังเชียร์เป็นทางลาฟินยาอยู่นะครับแล้วก็บาโคล่า บาโคล่าตัวหนึ่งแล้วก็จะเป็น ผมว่าเบสขึ้นได้ครับเบสขึ้นได้นะแล้วก็ซอนซอนเนี่ยได้ชิโนล่าเนี่ยได้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปดตัวละก็ประมาณนี้แปดตัวพอเพราะว่าอีกสองตัวเดี๋ยวก็ไปเอาเอาข้างล่างเอาเนี่ยพวก S อะไรพวกเนี้ยก็ถือว่าแปดตัวเนี้ยเฟี้ยวสุดสำหรับ แอล ดับเบิลยู ตัวนี้โนหนึ่งเนี่ยโนสองวินิซิอุสนะครับส่วนโนสามก็เน็ตเวทหรือบาโคล่านะครับส่วนโนสี่เนี่ยผมว่าแล้วแต่เราเนี่ยเบสลาฟินยาอะไรพวกเนี้ยแล้วก็ซอนอะไรนะซอนพลังอนาคตชิโนล่าเนี่ยก็ยังเล่นได้อยู่นะครับก็มีประมาณนี้สำหรับการจัดอันดับนักเตะที่ดีที่สุดในปีกซ้ายนะครับโอเคครับถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับเจอกันใหม่ครับ